กระจาดใหญ่ๆนี่เห็ดตัวอย่าง เห็ดกินได้และกินบ่ได้ปนกันอยู่นี่
สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้อยนอร์เวย์จ้า วันนี้ เดือนกันยา ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
พาเดินป่าหาเห็ดจ้า เก็บเห็ดกันจ้า วันนี้มีครูฝึกมาด้วย
แม่น้อยมีโอกาสได้มากับเพื่อนๆ มากับกลุ่มที่เรียนรู้เรื่องเก็บเห็ด เห็ดกินได้ นู่นนะคะ คนก็มากันเยอะอยู่ แต่แม่น้อยพาเดินต่อค่ะ เดินไปเรียนรู้เรื่องเห็ดค่ะ
ครูฝึกเก็บเห็ดนัดหมายตรงนี้ ถ้าคนออกจากป่าก่อนก็ให้นัดหมายใหม่เวลาบ่ายสองวะนะ เดินต่อจ้า ไปกันเลยจ้า ไปไปลุยลุยกันจ้าลุย
Ja,
แม่น้อยบอกเพื่อนใหม่ เขาบ่ เคยเก็บเห็ดจักเทื่อ
Takk, Katrin.
บอกว่าเห็ดชนิดนี้กินได้ แม่น้อยก็เลยให้ปล่อยให้เขาเก็บเอา
โอเค ทักทักเห็ดไม่ยังพี่น้อง เห็ดอะไร โอ้ หากเลิกจังจ้ะ เห็ดยัง เห็ดไม่ยัง หากเลิกจัง เห็ดเบื่อติ เห็ดอะไร เห็ดอะไร เจอเห็ดมันปูดอกใหญ่ๆ นี่นี่จ้ะ นี่เห็ดมันปูสองดอก หลงป่าแล้วแยกเพื่อนมาเหลืออยู่สามคน ตามหาที่ลง ลงไปทางเดิน ทางเก่า มากันแล้ว เดินหลงทาง ออกมาตรงที่จอดรถ ลานจอดรถตรงนี้ หลงเดินหลงทางไปสามคน <laughs> กลับมาแล้ว จะได้เวลา กลับบ้านไปตรวจเห็ด เห็ดผึ้งขมหรือว่าเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขมเหรอ สนิทตาเบื่อตายเบื่อ โอ้ นี่ไง เห็ดผึ้งขมอะ
เจอเห็ดผึ้งซาตานเห็ดเบื่อเห็ดเบื่อ
เห็ดผึ้งขม กินไม่ได้ชนิดนี้กินไม่ได้
เห็ดเบื่อ เห็ดเมาจ้า
นี่เห็ดกินได้ จะมี นมเยิ้มออกมา นี่ค่ะ กินได้กินได้ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหัก เจ้าหักกับข่อยเจ้าหักเลยข่อยพาข่อยเองอะนะ
อืม อืมอืม
มึงเด้อ
เจอเห็ดผึ้งขาลายจ้า ดอกแฝดก็มีหินะ
อันนี้อีกดอกนึงพี่น้อง เอาเก็บย้ายเก็บมาที่นี่นี่เห็ดผึ้งขาลาย ปาดประเทศอันนั้น
สอง
แม่กับลูก
For jeg fant den her om dagen, det var da jeg lærte meg det.
Herlighet.
Da friska jeg opp gammel kunnskap.
อันนี้กินได้
อะไรคันสปีใช่เลย
Ja, herregud, for de andre har sånn årer.
อ๋อ
Innover.
เออนี่เพิ่น ว่ากินได้
Ja, den er grov i forhold.
นี่เพิ่นแยกออกให้นะพี่น้อง
Men
Herlighet, har du sett.
spiser du ikke de?
Vet du hva, jeg har ikke Jeg har spist én gang, men da jeg vet ikke helt.
คนตรวจว่าเคยกินหนึ่งครั้งแล้วพี่น้อง
Dette her er skrubb.
สกรูป
Ja, brunskrubb.
อะไรอะไรคันสปีใช่
Du kan spise det, men da har du en rødskrubb, tenker jeg.
อ๋อ อันนี้กินได้ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า
เห็ดผึ้งขาลายกินได้ แต่ว่าต้องต้ม
Men ja.
โดนๆสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีจ้า
Du må steke de godt, femten tjue minutter.
อือหือ
โอเค
Ja.
Ja, hun har her.
อืม
Også.
นี่พี่น้องเพิ่นกำลังตรวจเบิ่งถ้าเฮา ต้มบ่โดนมันสิเจ็บท้องเพิ่นบอกว่าวุ้น
Ja, det kan du si.
Minutter.
แต่ว่าต้องต้ม
Bare hyggelig.
อันนี้เห็ดตัวอย่างเนี่ย อันนี้กินบ่ได้
อันนี้กินบ่ได้
Ja, det
แต่ว่า
เห็ดเบื่อ
er
เพิ่น
คันร้ายแรงถึงตายได้
panterfluesopp.
Den
Den er veldig giftig.
ชนิดนี้จ้ะ หน้ากาก
veldig giftig.
Ja.
Og så den.
เห็ดตัก
Ja, det er en riske.
โอ เค
Eller er det, skal vi se. Ja, det er en skjeggriske.
เห็ดทั้งหมดอยู่ในกระจาดหลายๆ
Ja.
นี่
Det er en rød
เห็ดตัวอย่าง
pepperriske.
กินบ่ได้กับกินได้
Rødbrun pepperriske.
รวมกันอยู่ จ้า
Det er en silkemusserogn.
Den vennligst.
เห็ดชนิดนี้
Det er hvit fluesopp.
Å ja, ok, det er veldig
ไม้กางเขนสองอันเนี่ยปิ้งสด
Veldig giftig.
กินได้นะจ๊ะ
veldig giftig.
Ja.
Og den er stor. Den er
Det er en piggsopp.
piggsopp, det er veldig stor.
Ja.
Er det to to typer, eller?
Lys. Ja, det er en sånn,
Å ja.
heglerød, og så er det en blek.
มีสองอย่าง มีสองอย่าง
Ja.
Den
อันนี้ ซำปิงย
Veldig gode. Og det er en
den er
งกินได้แต่ว่า
sjampinjong.
sjampinjong, stor sjampinjong.
มีคู่เหมือนเหมือนคัก
Jeg vil lære med den å med.
กับชนิดไม้กางเขนสองอัน น่ะ
Ja, da må du passe på at du ikke forveksler med den.
คนตรวจเห็ด แนะนำให้ดูดีๆ เพราะว่ามีคู่เหมือน
Ok, nei. Må passe på.
เหมือนคัก
Så
Ja, fordi at
ๆกิน
man ligner, ja,
den
ได้กับกินบ่ได้แต่ต้องเบิ่ง
den ligner.
ดีๆ
Ja, når den er liten, så ligner den også når den er liten.
อ๋อ
Og da er de skivene er hvite, alltid hvite, mens her er de svakt, svakt rosa til å begynne med.
อืม
Og så endrer de seg til mørke.
อืม
Ja. Så
อืม
det må man være veldig forsiktig med når en begynner å.
Ja.
For når den er liten, og den er liten, så er de veldig like.
Å ja.
Men du ser skivene er så rosa,
Ok.
mens der er de alltid hvite.
Å ja.
Men du skal jo ikke Du må være veldig forsiktig.
Ja. Den også det er veldig det det det
อันนี้
Det er en potet, det er en potetløksopp.
เห็ดชนิดนี้ก็กินบ่ ได้
Den er giftig.
Å, så ja, det er veldig giftig. Ja. Ok. Tusen takk, tusen takk. จ้ากลับบ้านกันจ้า เพิ่นตรวจให้แล้ว เช็คให้แล้ว อันไหนกินบ่ได้ อันไหนกินได้ วันนี้กินได้จ้ะ กลับบ้านกันจ้า เนี่ยถุงนี้ก็กินได้จ้ะ
เจอเห็ดชนิดนี้กินได้ เก็บเก็บจ้า กินแซ่บคือกัน เก็บเลยจ้า ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ